ฝนตกบ่อยๆแล้วต้นแตงก็ จะดูหน้าดินแข็งๆ ต้นแตงเราก็ไม่สมบูรณ์เลยค่ะ มีตัวแมลงมากินเนี่ย เช้านี้ก็ว่าเดี๋ยวจะเอา น้ำหมักจุลินทรีย์มา ฉีดพ่นให้นะคะ ป้องกันแมลง ทดลองแต่ก็คือต้องฉีดบ่อยๆนะคะ อันนี้ก็ฉีดไปแล้วเมื่อ วันก่อน2 วันก่อนนะคะ ก็ตั้งใจว่าจะฉีดทุกวันแต่พอดีไป ปลูกข้าวโพด แล้วก็ปลูกถั่วเมื่อวานปลูกถั่วด้วย ก็เลยไม่มีเวลาเข้ามา ฉีดพ่น ให้เขา เดี๋ยววันนี้ก็มีเวลาว่างแล้วก็จะทำการฉีดพ่นละค่ะ สวัสดีค่ะคุณจงคุณจงก็สวัสดียามเช้าวันศุกร์ครับพี่ประนอม สวัสดีนะคะขอบคุณมากๆค่ะคุณจง love หนึ่ง love หนึ่ง <laughs> ขอบคุณมากค่ะมาเป็นท่านแรกนะคะได้ love หนึ่งขอบคุณมากๆเลยค่ะ ชมต้นแตงค่ะวันนี้ ภาพชัดใช่ไหมคะ คือประนอมนั่ง โทรศัพท์อยู่ต่ำสัญญาณดีหรือเปล่า <laughs> คุณจงก็สวัสดียามเช้าครับทุกคนสวัสดีสองท่านนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่แวะเข้ามานะคะ คุณยายแล่มอยากทำสวัสดีค่ะคุณยายแล่ม ขอบคุณมากๆนะคะคุณยายแล่ม เดี๋ยวประนอม ให้สะพาน <laughs> ชมด้วยค่ะคุณประนอมคุณยายแล่มบอกขอบคุณมากๆนะคะคุณยายแล่ม ประนอมพามาชมต้นแตงค่ะ แต่ต้นแตงไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร ปลูกแล้วก็ตายด้วยค่ะเขาขึ้นมาได้ไม่เท่าไหร่แล้วก็ตาย <laughs> ร่องจะห่างหลุมจะห่างมากๆเลยร่องนี้ตายไปเยอะเลยค่ะเหลือไม่กี่ต้น ประนอมว่าเดี๋ยวจะไปเอาเม็ดมาฝังใหม่ คงไม่เป็นไรเพราะว่า อยู่ในแนวเดียวกันเดี๋ยวรุ่นนี้ โตแล้วมีลูกให้เก็บแล้วรุ่นนู้นก็โตตามหลังมา <laughs> พอดียังมีเม็ดแตงเหลืออีกเล็กน้อยเดี๋ยวจะไปเอามาซ่อมซะเลย สวัสดีค่ะ คุณโกศล ขอบคุณมากๆนะคะ คุณโกศล ก็ดินดีอยู่ค่ะ พอดีมาพรวนดินเขาเช้านี้ หน้าดินเขาแลแข็งๆก็เลยมาพรวนดินให้ซะหน่อย แตงเราจะได้เติบโตดูดีสักหน่อย ตอนนี้ดูแย่มากๆ ตัวแมลงมากินใบด้วยใบพรุนหมดเลย ขอบคุณนะคะ คุณโกศล ขอบคุณมากๆค่ะ คุณยายแล่มก็ทักทายคุณโกศล สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณ4 ล้านดวงใจนะคะ ชมต้นแตงนี่แหละค่ะ <laughs> ไม่รู้จะพาไปชมอะไร ชมต้นแตงไปพลางๆก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขึ้นไลฟ์ทุกวันแล้วก็ไม่รู้จะคุยอะไรอะเนาะ ก็ได้แต่พาชมต้นไม้ในสวน จ้อยๆเนาะต้นแตง <laughs> จะได้กินลูกไหมเนาะเนี่ย <laughs> คุณไทยบ้านเลี้ยงเป็ด สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณไทยบ้านเลี้ยงเป็ดก็ยายแล่มค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยาย